จะเอามาพากินดอก
อะไร
เอาสวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับผม
ยังบ่มีแนวกลาง
กำลังกำลังกำลังหยัดซากอ้อยกันนี่อยู่นี่
โอ้
อ่า
สวัสดีครับ
บื้อน่ารักอีกแล้วครับผมบ่าวเลโค
อันนี้ อันนี้ เพิ่นเฮ็ดแบบใส่อ้อย
ว้า
แซ่
อันนี้
ย
บเด้อนี่เฮ็ดเฮ็ดตามได้
อืม
แต่ว่าประเทศใดที่บ่มีอ้อยก็เสียใจละ
อืม
ก็ไปเอาน้ำตาลนั่นแต่
นี่คือประเทศยังใช่มีคนละว่าคนซื้ออ้อยนี่
ซื้ออ้อยนะ
โอ้ ไรอ้อยคอยรักบ่
จักเหลือ
<laughs> คอยรักจากบ่าวเลโคครับผม
เบิดชาติแล้ว
อันนี้อันนี้ย่างหมูไอ้แม่
ย่างหมูครับ
ไอ้แม่มักมาแล้ว
บ่ต้องโอ้
แต่ว่าอันนี้ไอ้เบาเอาเนื้องัวมาอีก
ย
อันเนื่องว่ามามาอีกครับผม
เยอะแยะ
มามามาใส่เบ็ดป่าได้ผมแต่ว่าได้ได้
อ้อปลาคูเดียวบัดนี้
มันบ่
ถึก
มันบ่ได้กิน
<laughs> บ่บ่มันถึกเนื้อครับผม พอดีสายลุยแล้วเราสายโหดอยู่แล้วเราเราเห็นกันงัวก็จะ
นี่แล้วเสียไม่มีมาโอ้ยต้อนรับเต็มที่มื้อนี้
เนี่ย
<laughs> โอ้หุ่นสูสีอยู่
นี่บอกโอ้แต่ก่อนบิ๊กอยู่ด้วยเนาะตอนนี้
ข่อยนี่นะก็เจ้าอยู่
เสียไม่ก็อ้วนเดี๋ยวว่านักก็เลย
จ้อยลงกว่าเก่าได้นี่ ข่อยจ้อยลงกว่าเก่าสิบโล
อ่า
อืม
ตอนนี้น่าจะเหลือเก้าแปดแล้วล่ะเพราะว่า
เขาเขานักบ่
ฮะ
มาอยู่ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์หน่อย
เขาออกกำลังกายแอวมันเลย
เขานักโพดบ่
ยังไงหามึง
ฮะ
ว่าไอ้สิบโลนั่นช่วงหนึงช่วงนึงมันหายไป
โอ้ย
เออรายการที่เขาผม
ไปเที่ยว
บ่หันยามเป็นซื้อเด้อครับนี่เด้อ
มัน
เอาไว้
ฮะ
รถเบียดมาแบกเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาแบกน้ำหนักหลายคนรถเบียดก็มาหาบ่
แอนรถดีนิดนึง
ปวดหลังปวดเอว
ซักลายแล้วไข่แตก
ให้น้อง ให้น้องคนแบกน้ำหนักโดนหลายหลาย
ไอ้ลูก ตายว่ะว่าอยู่ได้
เลยรถเบียด
เอ๊ะ
ไหมเฮ้ยว่าโอ้แน่นอนว่ะ
โอ้เบิดหลายเด้หันที่ซักประมาณสองสามหมื่นหัวเด้ราคาอยู่
ไข่แตก เอ่อตัวนี้ป่ะ
อืม
หกหมื่น
บ่
หกหมื่น
บาท
บอดว่ามัน
โอ้โอ้
จริงๆเขาเอาแสนนึง
ของเขาอ่ะคือของเขา
ฮะ
ของเขาคือของเขา
เงินบาทเท่าเลยล่ะไอ้
หกหมื่นโอ้แต่ตัวเจ้ากูประกล้าศหรอกเล็กโคไม่เอาเสีย
อ๋อโอเค กูซักเป็นอยู่เฮ้ยเดี๋ยวกูซักให้ลงเก็ตให้พร้อมเยอะทั้งหลัง
เฮ้ยมึงจะเอาห่านบอกบัวมึงห่านมึงบอกกูก่อนเด้อ มึงจะเอาห่านยัง
รูป รูปหนูนะ
I love you นะ
กระค้าง
I love you พ่อแม่
เอาไป เล่นไปเล่นมาเฮ้ยตัวสีตัวสีปลูกยังปลูกบักทั่วที่ปลูกบัวไปที่ว่าเนาะเลื่อยไปละเอาไม่เลื่อยเนาะเฮ้ยไปที่ว่า
โอ้ บอลเลโคเริ่มหิวเขาแล้วเดี๋ยวผมเฮ็ดน้ำกิวน้ำกินกันครับผม
โอ้ยได้การเนี่ยนั่งนี่ไม่
นี่ผมผมได้เนื้อมาผมมาใส่เบ็ดป่าแต่ว่าสายลุยเพิ่นไปปาดเอาแต่เนื้อมาก่อนนะความหมาย
เฮ้ยมึงเอาไม่เอาไม่ข้ามไปนั่นเฮ้ยขาตัว
ก่อนนี่นี่
อ้อยหยัง
เฮ็ดเฮ็ดแล้วอย่างนี้เอาบอลเลโคหิวเขาแล้วครับผมเอา
มันบ่เห็นอ้อย
ดูดีก็ล่ะคนงามอยู่เมืองใดก็ดูดี
เนาะเห็นในกล่องเหรอ
มาครับมาเดี๋ยวผมเขียงกับผมมีหรอกครับเพราะว่ากินข้าวปลาครับมื้อนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าเป็นขี่ยังดูดีเลย
โอ้
เบ้งเบ้งท่าไหนวะ ขี่
รับตาเว้ยดูดีก็ล่ะดิ
เอ้า เขาจะมาดูดีเฮ้ยคน
บางครั้งมันก็จินตนาการไปทางอื่นแล้วมึง
ไทยเห็นจังไดมันก็ดูดี
บ่แล้ว
นั่งกัดแถวเนี่ยเบ้งขี่อยู่ยังดูดีคือเก่าอยู่
ถ้ากูเด้เฮ้ยมึงจะบอกได้ว่าทุเรศถือถีบเนี่ย
บ่ สิเฮ็ดท่าใดนะหมายถึงว่า
โอ้เคียงบ่นี่
เขียงได้นี่
แม่นโอ้กูได้เขียงมาอยู่สามอันว่าแกนไม้แดงล้วนๆเลยว่ะ ที่ลาดบ่เอามาให้
อันนี้เนี่ยขารังขาไล่ครับผม
สิสิสิจุหรือสิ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 ลวก
ก็บักห้าไปสิสูแม่นบ่แม่นแล้วนี่
ลวกร่วนครับผม
โอ้ย
จุ
มันก็สิยังไหวอยู่ของนั่นแหละ
ชุบบ่ได้มันเหม็นแล้วนี่
เหม็นแล้วอันนี้
ให้ดมกัน
เนื้อพอได้อยู่แต่ใส่มันจากอันนั้น
ฮะเนื้อก็
แต่คือเก่าหั่นล่ะเฮ้ย
คอยเอาใส่ใส่น้ำกันเนาะมันก็สิมีกินนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เขียงคือบอกคุยคือเดี๋ยวมากันน่ะ ใส่เขียง
นี่ดิ นี่ดิ
ห่วยเดี๋ยวเสียงหน้าผู้ใดมีไฟเนี่ย
โอ้ย
อ๋อกูย่างไปเอาได้ไม่ได้เสียงกูได้แล้วนี่
ว่าพื้น อ่าเทเนื้อลงไปเลยแต่ว่าพื้น
อืม
โอ้ยนี่ล่ะมึงอยากกินหยังมึงย่างไปเอาได้แล้วนี่
นี่ ข่อยมักก็ได้หำมัน
บ่ให้ขัดว่าเอาเอา
ใส่
ก็สั่งยินเสียงเปิ้งไปไฟไปมันเด้อ
หำงัวนี่วะ
หยัง
มันสิมี
หำงัวนี่ข่อยมัก
นี่ใส่หยังวะ
มันบ่มีดอกแต่ว่าเว้า
งัวแม่งัวแม่
พูดได้ว่าตัวกินน้ำ
เว้าถึง
งัวแม่ใหญ่พร้อม
หมาว่าบ่สงกรานต์มึง
นู่น
กัดจังได๋ก็ว่าเดียวโอ้ยบักกล้วยเอ้ย
สายสายเปตัวอันเพิ่นนั่นย่างกินเฮ็ดได้ดีดอกอันเฮ็ด
ดึงยังไงก็ว่าขาดเนาะมึงกูว่านี่ยัง
โอ้ลืมโทรเอิ้นสายเปว่า
ไปตากอากาศ
ก็บักไอ้
บ่
ซัวกว่า
โอ้
บักเด้ๆกูรถตัวกูกิน
เอา
ว่าโอ้นี่เฮ้ยมองเขา
เอา เจ้าไปเฮ็ดแก้วเจ้านั่น
แก้วอยู่ไสมันบ่มีเครื่องมีมีหยังมา
มีเบิดมีเบิด
เจ้าสิเอาหยัง
ว่า <laughs> อยากกินว่ะ
มึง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 ก็เฮ็ดก็ได้ดอกเฮ้ยเขาขึ้นยากก็ได้
อ๋อ บ่บ่แซ่บคือจังไอ้ไหมไอ้ไหมนี่ยอมขอคารวะแล้ว
<laughs>
มึงขี้ข้านมึงเลยบอกว่าคำนี้เนาะ
ข้านี่นี่อยู่ถามมึงนะแพ้วเจ้าบ่บักฮา
มึงว่าอย่าเฮ็ดมึงก็ว่ามาเฮ้ย
เราคารวะมาแล้ว
คารวะบ่ทุกคนแล้ว
อะไรมาล่ะ
เสียโยเออประเภท
มึงบ่ทันเห็นซื่อๆบักฮา
โอ้ยมึงระดับไอ้ดีเขาแกรีสอร์ทเนาะมึงเนาะเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เป็นจังซี่วางนี่ล่ะเว้ย
โอ้ยกูมันระดับมั่ว มึงรู้จักบ่
บ่มักมักพาเพิ่นไปกินอยู่จุอยู่หน้าเถียงเนาะเพิ่นอัน
โอ้ยหาว่ากู
คนนี้ไปเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เป็น
กู
พ่อใหญ่
ก็มาสั่งเฮ็ด
ก็มึงบอก
พ่อ
น้ำจิ้มให้แขกบ่ได้บ่เอ้ย
พ่อเพิ่นถึงเพิ่นอัน ซอยตับสดให้เนาะ
รีสอร์ทได้ว่าจักว่าเท่าใดเนาะ
โอ
จะว่าอยู่จักหม่องเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เป็นมันบ่แม่นเจ้าของรีสอร์ทแล้วเว้ย
้ สดแท้แน่นอนนะมักคำเดียวเลย
ว่าอยากมึง
มีอีกถุงหนึงอยู่
เอ๊ะ
ถุงสีน้ำเงินนะ
เอามาเอามาย่างอยู่แม่นซุปซุปตีไหมมันเสีย
บ่มี ผักบ่
ผักมีแต่หอม
คือมันอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกูว่า
เออหอมมีในเขาแล้ว
บ่หอมมันหอมแดงเด้
เออโอ้นี่บ่ เออ บ่ได้แล้วไปเอาตะกร้า
มึงไอ้
โอ้นี่ครับ
ก็อยากบอกอยู่
ถึงดิบถึงสุก
ยินบ่
โอ้
ก็อยากบอกอยู่
เนื้องัวได้นี่
อืม
ใช่อยู่นี่
น้ำจะมือเจ้านี่
คันแท้หน้าคนใครก็อยู่
อ๋อ
บ่แม่นเนาะ
ตอนเดียวนะใส่ก็ได้
เออ
<laughs> เอาเอาเอาซาๆเด้อครับผม อยากให้พี่น้องเพิ่นเห็นตอน
เอาสโลโมชั่นอยู่บ่
เอาโซโล่เลยเอาโซโล่โซโล่
อยากบอกอยู่
อ
อึ๊บอืืม
ม
ตอนเขาฝ่าฝ่ามือเด้
อย่าเฝ้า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 
เกินสักวัน
ไปหน้าหมอก็ได้หรอครับ
ให้อันนี้เขาก่อน
แต่
มัน มันบอกได้ก่อน
จักใหญ่บ่ใหญ่แล้วมึงเนาะมึง <laughs> แก้มจนตุปุเนาะ
อยากบอกอยู่
อยากบอกอีกแล้วครับผมมื้อนี้ก็เลย บอกในหัวเด้อเพิ่นว่าในหัวแฟงเพิ่นว่าโอ้บอกเถิด
เอาเอาบอกอะไรมึงนั่นไหม
บอก
แซ่บแซ่บแซ่บเนาะ
บอกบอกผมหน่อยพี่บ่าวซั่น
มากตอนเรากินเขาวนะเบิดเบิดอีหลี
เนี่ยเขาหิว
มือละสิบ
เออเออได้การได้การเดี๋ยวครับผมกำลังรวนเนื้อครับ
มือละสิบวะเรากิน
เออกินมื้อละทิเดียวนี่ละ
ผม รวนเนื้อรวนใส่
พ่อหน้าหลายตรงเนาะ
อืม
ด้วย
นี่ครับ ไม่ต้องใส่น้ำครับผม
มันหยอกมาเอง
ออกมาเองก็ยังหอยมีอารมณ์แล้วครับผม
มา น่า
โอ้มันมันคอยซึมออกแล้ว
หอยหอยนางรมบ่
หอยนางรมโอ้
มันเป็นยังไงวะ
ว้าโอ้ยเจ้าอะไร
เบ้าพิษ
มันเป็นยังไงเฮ้ยมันออกมาเอง ความรู้สึกก็มีในออกมาเอง
โอ้ข้อยก็อยากบอกเจ้าอยู่เจ้าคนว่าจังได
อธิบายไม่ถูก
ข้อยก็อยากบอกแต่ว่าเจ้าก็จะบอกว่าจังไดเดี๋ยวนี้
นี่ครับ แม่นนั่นทายยังเว้นแห้งในการครับบรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำลำธรรมชาติครับผม
อันนี้ก็แห้งออกไว้นี่ลองเอาหนีบใส่มือมึงนะสมบูรณ์ออกลง
น้ำอันนี้มากินอยู่
มัน
อี
แบบท้าย
ตา
อีตอนทำหอนเลยเนาะ
เขื่อน เออบรรยากาศได้ดีครับครับผม
โอ้ยจริงๆเลยเพื่อน
กิน
แต่
อันนี้เว้น
ดีอยู่ดีครับผม
แต่อยากจะบอกอยู่แต่เจ้าข่อยสิบอกว่าจังได
กัดโอ้
<laughs> บอกเถิด
ว่าเดี๋ยวพ่อ
โอ
แต่ผมนอน
กูจะฟั
้
อยู่
งดูดูมันบ่
คักเลยครับนี่ครับเขาร่วนร่วนใส่ร่วนน้ำพร้อม
แต่แต่ข้ากูไปเฮ็ดงานบ่
ไปไงบ้าง
เนี่ยอะไร
แต่ว่าแต่ว่าสิ้นมือละโลพอ
เอา
ได้ปะ
รุ่นออกเสียงเลยกูกูยัง โอ้ด้วยกันน้ำจิ้มนะ
นั่นเห็นบอกคารวะอีกแล้วเบาแอใส่ น้ำจิ้ม
นั่นเป็นไง
ไม่ใช่เฮ้ย
ก็แต่ว่าแบบไป
เฮ้ย มึงห้ามยิ้มนะ
อืม
โอ้
กูอยากบอกอยู่ กูอยากบอกอยู่
หามจิ้มมาท่านเบาแอว่ะ
กูให้เลยว่า สองโต๊ะ
เป็นไงไหม กูอยากบอกอยู่ กูกับข้า
เบาแอว่ะ
นั่ง
ละวะมาแล้ว
หามจิ้มเจียวแล้วมาท่าน
นี่นี่เว้ย
กูรอดเพื่อน
กูว่าอยากห่อ
ว่าไปกินเจ้าใส่แซ่บวิลิแค่ข่อย
กูเจียวกูรอด
ใส่ใส่แก้วใส่ให้แซ่บกว่าดีอีก
ยังว่าขัน
อยากบอกอยู่
ขันไม่ยุ่น
เอา
บ่มีหอมใส่เสือหอมแบบสีเขียวแบบอันนี้ใส่เสือเนี่ย
นี่ครับ
เอาให้สักบาทก็ได้เอาหอม
เมื่อคุณ เออเอา
เบื่อ
หอมให้เบิ่งกันดูเดี๋ยว
บ่เข้ามาว่า
บอกไม่ได้หอม
โอ้ยมึงไปกินน้ำร่วงก้อยใจเนาะ
โอ้ก็ใส่คักสุด
อย่าสิบอกอยู่
มาบอก
ไม่ดีว่ะ บ่ได้บอกเดี๋ยวนี้นึกพูดให้ดีว่ะ
นี่นี่
ครับ
ตามเนี่ยตามนี่ล่ะนี่ อับหับหมา
กูบอกคือแบบ
บอกได้ยังกับน้อง
มีแต่แก้วผงเลย
ปล่อยมีรูป
กู กูเลยว่าเอาเจตนาให้มึงยิ่งนี่เพิ่นสิเอากับก็บ่กล้าเอาวัดตอนสุดท้ายล่ะ
โอ้แน่นอน
นี่
โอ้ย
มีผ่าวะ
อันนี้โอ้กินไปแน่แล้ว
แล้วที่ชูบ่
กินย่อยใจ
แน่นอนแน่นอนสิแม่
เออรถเบิ่งหาเบิ่งกันดู
นี่
มองไหน
บ่บ่สุด
น้อย
รู้มองไหน
พี่
เปิดเบิ่งคอนโซลเฮ้ยใส่วะ
นี่อยากจะเขากินเลย
โอ้น้องสูน้องสูโอ้ยกูบ่ได้พอแน่นอนสิเนาะ
โอ้ยกูก็อยากบอกอยู่ก็คือว่าอยู่เนี่ย
ก็ยังว่าโทรไปมันแจ๊ดๆมันไล่ไปทางไหนแล้วก็ยัง้ว่าอยู่นกมัน
เฮ ย
ว่าไปในนกว่า
มาเฮ็ดหน้าหลายทง
แต่ครับคำเข่าเบิ่งกันดู
เฮ็ดหน้าหลายทง
บักแรก มึงเห็นหน้าจะทง
อัดแน่นเลย
ฮะมึงเห็นจะทงหน้า
เออหน้าทงเดียวนี่ล่ะ
ของกูน้ำถ่วงกูไม่กล้าปั้นไงไปนี่เลย
ทงเดียวล่ะทางกันยากๆดอกถามบ่
นี่นี่ใส่ไหม
ใครอยู่ออกหน้า
แต่โลด
ใส่
โอ้ย
มึงบ่
สุกเลย
คือคือ
ถ่วมน้ำมึงจังปั้นไงได้
บ่คักอ่ะใส่ซุป
ถามบ่แต่โลด
อืม
ประเภทว่า
โอ้
กูว่าบักพุ่มไงมึงยังไงบ่พุ่มเดียว
ข้อยก็อยากบอกอยู่
เจ้าเขาบอกคุยแล้วเลยตอนนี้
อื
ใส่คำเขาดิบัมเบียมไหม
ม บักพริกบักพริกแม่บักพริกแม่
อืม
ฮึบ
บอกบอก
พุ่งแง่อยู่บ่ว่าโอ้ย อันซุปเป็ดออกข้างทางกูเสียอยู่พุ่งมันน่ะเนาะออกข้างทางได้ซุมื้อนี้อีหลี
บ่บ่เลย
ต้องเอารถพุ่งแง่เป็ดออกข้างทางซุมื้อนี้
บอก
กินมัน สุดยอดแล้วพี่ว่า
ระวังหัว
โอ้ ไทยแพ้ก็อยากจะว่าโอ้พากันบวชเองกันเนาะประมาณนี้อันนี้แพ้
ขอโทษเด้อมึงเด้อ
ว่า เราถาฟังอยู่รู้สิเว้าหยังอยากบอกอยู่อยากบอกบ่เว้าหยังเทื่อ
อันนี้ผู้ติดตามไอ้ไม้ครับผมผม
เอามาถ่ายคลิปด้วยฮะ
โอ้โห
เป็นน้องสาว
ติดปีนผู้ใดติดปีนเอ้ไม่
น้องสาว อันนี้เป็นเป็นหน้า
เมื่อก่อนคนติดตาม
หน้า หน้าหน้า
เดี๋ยวนี้คนตามติด
ไอ้กับบุญเนี่ยเนาะเลขาเลขาเลขา
เป็นหน้าของเขานะใหม่
ไป
เรียกหน้า
หมายถึงว่ามาเฮ็ดช่องได้อันนั้นนั่นป่ะครับอืม
เป็นหน้าเขาต้องเรียกหน้า
เอาผู้จัดการส่วนตัว
ต้องต้องเข้าใจเลยมาข้างนี้คนมา โดนโดนมาห
ก็อยากบอกอยู่
มู่พวกกันเนาะเพราะ
นี่ครับ
ก็อยากบอกอยู่
ได้การอยู่ดิ
เดินบอกว่าให้เขากิน
จริงที่อ่ะอยู่ใจกัน
เดี๋ยวคอยเห็นหอยมันคือบ่มีหอย
นี่แหละบุญ
เอาไปใส่เบิดล่ะ
มันทั้งคุณใส่เบ็ดเลย
เอาบ่
อืมเดี๋ยว
แต่เบิ้งแต่เบิ้งรอบ
ไปเก็บเอาอยู่
ขอพาไปใต้
ต่อไป
หันละ
กับเขาอยู่
เออก็
ไปเก็บเอานี่มันก็
คอยสิก้อยกิน
เอาขึ้นมามันก็มาเก็บเอาหัวออกมันก็เอาไปใส่ไว้หมองโต
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปใต้ เดี๋ยว
รอบต่อไปที่ไม่อยากเบ็ด
จบคลิปเนี่ย
ท่านสิกินหอยมันบ่อึดดอกเนาะ
น่าไม่ได้เขาหรอก
อืม
เบ้บอกคือเนาะอึดเด้อหอยเพิ่นน่ะ
ข่อยก็อยากบอกอยู่
อืมแม่นแล้วมันเบาได้เนาะ
ข่อยก็อยากบอกอยู่
หายากอยู่เด้
บอกอีกแล้วบอกเลยโค้มือเนี่ยเอา
อ
บอกทุกมือครับผม
บอกคือเนาะเพิ่นน่ะ
ข่อยก็อยากบอกเจ้าอยู่ผมจะบอกให้ข่อยน้ำเนื้อบอกว่าดีดีนะมันจะบอก
ไอ้น้ำแน่
<laughs> นี่ครับมันว่าจะช่วยกันไปครับผม
ว่า
อยากเห็น
มึงบอกแล้ววางเดี๋ยวรถไถแรกเอา
ว้ายบ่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  บ่เอาหรอก เอาไตเรียกไว้นี่
เดี๋ยวแหละคำเข่าเบียมเมื่อกี้
อืมบ่าวเลยโคเพิ่น
นี่แหละ
บ่แม่นแล้วนั่นนี่
เพิ่นมักแก้วมันคุยเอาเลยเด้
อันนี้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 คำแม่เล่นมายากลก็ไม่เคยเห็นนะเสียงพี่เห็นบ่พี่
อ่าโอ้ยเขา
ไป เอาซาซาก่อนหันเนี้ยพี่น้อง
อาจ้าบ่เห็นมายากลได้นี่
มึงเสียง ปาดโถ
ฮึบ
อันนี้อันนี้อันนี้กลับเขาอยู่ในพี่เห็นบ่พี่
เนาะ อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างนี้มีอีก
ว้านี่เอา
บ่
พี่ซ่าแม่นเด้
แล้วอ๋อ
ฮึบ
กล้องราคาบ่แพงหรอกซ่า
มันบอกดู
อืม
นะ
เอา
กาไปคำเบานี่ให้หมูเบือละใส่เลยบ่คำเบานี่นิสัย
ไม่เลย
นี่เขาเฮียนกูยังน้อยอยู่
เฮ็ดซ่าบ่ได้อยากอายของ
บอกว่าเท่แล้วตามที่ตัวตัวเองเป็นนี่แหละเท่แล้ว
อีกมือหนึงไปซื้อก้อยก็ไปซื้อเนื้อ
เปียนขึ้นไปลงเต็มหัวเลย
เขียง
มันออกเลย
นี่ละ
ตอนนี้
นี่ว่ากูอยากบอกอะไร
ทีมงานกำลังย่องได้ครับผม
เอาเฮ้ยเอาน้ำเนี่ยเอาเอาเสียงไปใกล้มึงกัน
แซ่บแห้ง
บ่ได้ยากจักเม็ดกินได้ถ้ากินได้บ่กินได้
อันนี้เอามาเฮ็ดแก้ว
กำลังย่องแก้วครับผม
แต่ว่าขออย่างเดียวเฮ็ดจูข่อยกินแน่
<laughs> กำลังย่องแก้วไอ้ไม้ได้ครับ
ลอยมาเลยเดี๋ยวนี้แบบแบบ
บ่บ่บ่แน่นอนดิบ่ได้บ่ได้เว้าเล่นเด้อแน่นอนเสียไหมว่า
<laughs> เดี๋ยวลอย
เรา
เลยแนะนำว่า
สมัยอยากกินชวนน้ำพี่กับพี่น้ำ
อยากให้
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะบ้าไอ้บ่าวถ่ายคลิปเจ้าใส่แบบเจ้าไปกินน้ำเด้อ
อืม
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 ไปว่าเนื้อโลนึงบ่พอ
<laughs>
ตอนนั้นเนื้อกับสองโลเลยเนาะบ่าว
ต้องให้บ้าวเลโคไปแข่งขันดีกว่ามั้ง
เดี๋ยว
ไปกินเนื้อจุเนี่ย
ถ้าน้องไปกินน้ำได้บ่
ได้ได้ได้
อยากบอกอยู่
อืม
<laughs>
เนาะ
อยากบอกอยู่
นกตัวนี้เลี้ยงยากเลยเฮ้ย
มันบอกได้
อืมบ่ได้ โอ้ย
อันอันที่บอกไปมานี่คือเว้ากันหยอกกันนะครับคือ แฟนเบาแอเออเมียเบาแอซื้อนกครับผมเพิ่นก็เลยว่าเออนกนี่เลี้ยงยากเหมือนกัน
นักเลยเตะแล้วหลอกมัน
เออ นกไปยังมันก็เรียกยากนกมันบอกได้
นก
หักอย่างเดียวเลยแต่ละลำ
เคยเห็นบ่นกนกบ่ได้มีปีกนกมีมือเนาะ
เออ
มือมีตีนนะ
มีมีสากกับ
มันใจแต่ละลำอยู่ซ้ำ
มีสากกับโคกเนาะเออ
มึงเอาโลดเฮ้ย
สากกับโคก
ซ้ำไก่สิงหักกันละไป
ทางเรื่องเจ้ายางออกรถหนีเลยเนาะ
บ่าวแอสายลุย
ไปเบียนนี้ก็แล้วเนาะ
บ่
นักเลง
แต่มูอยู่ใกล้กับเบียนช่วงที่เรา
ถือจุดเพิ่น บ่ถือจุดบ่บ่แทงถือมองเพิ่นมา
นักเลงกันระดับ ระดับอันของของอันอำเภอสามไฟเลยครับแต่ว่าต้องไปเจอคนซื้อนกนี่
ต้นต้น หมู่บ้าน เฮ้ย
เออคุกเข้าเข้าไปครับผม
โอ้
คนเจอนกกับบ่กันได้
ย แต่ละลำนี่มันหักเอาแน่ๆหัวหมุนก็ได้ยังไป
นกบ่ได้นี่นะ
บอกว่าอย่าเฮ็ดต่อหน้าหมู่ชื่อเสียงกูมันสร้างมันหลายปี
สื่อเสียงเรื่องเลืออยู่อำเภอสามไส้เขตของผมเนี่ย มีเราคนเดียวครับผมแต่ว่า
งานเดียวขี่รถไปสองคนเราจอดรถตีเนาะ
เจอคนซื้อนกเข้าไปดิ
โอ้ยมันใส่เนาะ
อยากบอกอยู่
อยากบอกอยู่
มึงบาดแผลที่ได้มามันเป็นศักดิ์ศรีทั้งนั้น
บ้านเป่าบุจินไปแล้ว เรียกก็เป่าบุจินจังลงเจ้าหูนไหม
อืม
หามึงจำได้เว้ย
บางเสามาหั่นไหม
เออ
ไปห้องน้องยุ่งได้เว้ยเออ
อยากบอกอยู่นกบอกได้
เนาะเขาจะเออเรียนซื้อ
เออ ต้องคุกเข้าเข้าไปครับผมคารวะอย่างเดียว
เออ
เป็นกันเด้อ
นะ
เออ
เออมันก็เออถ้าอยู่มันจะควบอยู่อันนั้นมันว่า
น่ะ
อยากบอกอยู่
หักนะ
อยากบอกอยู่
อยากบอกอีกแล้วเอ้า บอกอยู่นี่
ว่าสิมาเตะหักแล้วมันยังสนุกกูก็ตายแล้ว
แล้วจะสู้เองรถ
เออ
กูบ่สนสู้หรอก
ที่กูสะสมมายี่สิบปีเฮียเบิด
เจ้าอย่าเว้าดูเจ้ากินอย่างเดียวเด้อ
มึง
ว้าย
ดีครับแต่ว่า อัน
หน้าเพิ่นหลายทง
โอ้ยกินเลยกินเลยกินเลย
บ่ได้กูยังกูยังอยู่เอ้า
แซ่บแซ่บ
ลูกผู้ใดคือมึนแท้ถือใจกูแท้กูว่าโอ้ยบ่เท่าหัวเราะเออ
อืม
ไอ้มาแล้วพ่อ
นั่น
นี่เลย
มันรอบเดียวเด้
ได้ใจเลย
รอบสองเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
บ่แซ่บหรอก
นั่นอีหลี
ยกอยู่
มันนายกอยู่
ยังยกอยู่โอ้ย
อ๋อ
อีหลีห่วย
ขอโทษครับขอขอกินน้ำเปล่าจะข้าวหน่อยครับ
ขอบอกด้วยอันอันมือกองไม่ได้จะกินแล้วเดี๋ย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 วเขาเรียกกินมาแล้วแม่
กูอยากอยู่
อย่าเมาไป
อยากอยู่นะ แต่ว่าโอ้ย
โอ้โห
เป็นไงแล้วตีนอนหลับบ่นอนมือเนาะ
เจอแพ้นี่เป็นไงครับ
โอ้ไทยแพ้ก็จะได้หรือมั้งของมัน
บ่แม่นอย่างนี้อย่ามันเบิดก่อนมา
บักเล็กเด้อเตี้ย บอกเป็นไงแล้วตีว่าเลย
เดี๋ยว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 
อ่ะเอาเจ้า
ข้าจะบอกสิครับข้าจะโซ
บ่แม่นนั่นดอก
บ่ข้ามไปนี่มันก็เป็น
คนถามมาพี่แบบที่นี่
นี่
เอานี่นี่นี่ละคอยดิ
ก็มาตามคิวโอ้มาที่บ่
บ่
อ่ามาสิ
บ่บ่เพิ่น
คือเรา
ไปนี่ปึ๊บ
ยาโซเด้
น่ะ
แค่พญาราศีเป็นนี่เป็นเขต
กินกับยาโซ
อืม
ของเขาบ่ได้
อ่าเขต
นี่ข้าวโซเป็นบริกิตมู
ฟังอาณาจักรไปเบิดแล้ว
บ่ทันบาเลโคเด้ไปโซ
ฟังนี่เป็นฟังของพวก
เสียใจด้วย เป็นหมอก
โอ้ยพญาราศีแค่เรา ขาม ขามมาซะเลย
อืม
ไปทางคุณน้องเจรัมเขา
อืม
แม่น
ยังไม่ขาดเลยต้นนี้
นี่จะแพ้ผู้เดียว
บ่เกี่ยวไปหรอกบ่แย่งไม่ยังหลงทางมันเฮ้ยแค่ของเรา
แสดงว่าทำเลคนนี้สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
เราอยู่มานี่แล้วกูเกิดพุ่นมองนี่
นี่กระแพงไม่ลำเนาะ
นี่ล่ะเขาเอิ้นปากตกไอ้หน้าค่ำก็ได้
นั่นบ่แพ้เพราะฉะนั้น
ของเราอยู่
จักสิเอา
อันนี้เขาว่าไอ้แขร้อยขามน้ำกูกูร้อยขามมึงมีใครเอากูขามมั้ง
ฉายาเขาจะได้เป็นสายร้อน
จักสิเอาหูไปใส่คนนั้นก่อนหรือคนนี้ก่อนหรือคนนั้นก่อน
ไม่ได้มึงจะเป็นแขมานี่ มันก็ครบบ่ได้มานี่แขแล้วนี่แขแล้วนี่มานี่
ตอนนี้ จับกระเด็นเอา
เดี๋ยว
อ่อนอัวสิน
ประมาณประมาณทุ่มหนึ่งนี่เขาจะไปเบิ่ง
เอา บาลูโคจะไปไสครับนี่
ตัวบ่ตัววางเลย
ไปหาร้อยยามเบ็ดเขาบ่เฮ้ย
<laughs>
ร้อยยามเห็นเหรอ
ไปยามเม็ดผมแน่สินะ
โอ้ ลุงอยู่ข่อยอยู่บ่สิไปร้อย
ยามเอาแล้วของหมู
คันสิไปลุงบ่
บอกเลยว่า
ไป
โอ้
แรกๆแก้วเต็มเนี่ย
เลย
เฮ้ย
ถือว่าเต็มและกะ
อันนี้คือคำสารภาพเด้อสิเว้าสู่ฟัง
ข่อยอยากบอกอยู่
นิ้วบอกหากันเนาะเฮ้ยกูใส่เงี้ยเขียดไว้สี่ตัว
อ่า
อ่า
เออ
ของกูหลอนเบิดมึงกินของยังเฮ้ยปนเขียดว่าซั่น
เออ เออ
กูว่าอยู่ว่าเขียดเขียดกูหลอนว่า มันเอามาปนกินว่ะ
เออไม่ได้แทงยังคนเราทุกคนบ่
นี่ครับบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับผมโอ้ยอยาก
โคตรอยู่ให้
อัน
เห็นอยากเห็น
อยู่นะ
นี้ว่าหยอกกันเลย
อยากเห็นเห็นบรรยากาศซื่อๆครับผม
อ่า อ่า
นี่ครับผม
โอ้ยเบิ่งยามแม่นยังงามกูนี่
พอๆกันไหม อยู่ดีมีแห้งครับ
มาเด้อครับผม
เลยเริ่ม เว้ยน่ารักจังเลยแต่ละคน
น่ารักผม
ขอข้าละว่าอีก
ทีมงาน
ว่าตัว
คือเก่าแต่ละครับว่าไปแก้วไอ้ไม้นี่สุดยอด
ไหนล่ะ ตอนนั้นได้
แล้วที่บอกอยู่
พอดี
ขอร้อย
ว้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยมึงว่ากูน่ารัก
า
อ่า
บ่
เอาผูกผูกเชือกไว้ไอ้ไม่นะมันสิลอยเลย
ร้อยแล้ว
อย่าหย่อข้างหลาย
ลูกโป่งสวรรค์เราเคยเห็นบ่
อีนี่วะ เฮ้ยเสียไหมกูยอมรับมึงอีกวันนี้
จักสิว่าไงเนาะสู
ลูกโป่งสวรรค์แหละ
กูยังแนมอยู่
บ่
มันบ่แม่น
เลยหาม
ผูกไว้
ยอง
พ่อพี่หมวยยังว่าอยู่
เฮีย
มันบ่แม่นยองบ่แม่นอันนี้คืออันนี้คือ
อีนี่อันนี้คือบอกตามตรงเลย
นั่น
กูเชื่อมึงอีหลีเฮ้ยเฮ็ดน้ำจิ้ม
ขนาดไปที่เรียกไปว่าบ่อยากให้เพิ่นนี่เฮ็ดว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่า
เออ
วันคนเสีย
สิมาใส่กูเฮ็ดแจ่วมันมันว่ากูเฮ็ดแซ่บว่าซั่น
เออ
กูคารวะนั่นนะแสดงว่ามัน
โอ้ยอีหลีเฮ้ย กูเชื่อมึงอีหลีไหม
บอกแอคาราวะไอ้ไม้อีกแล้วครับผมแก้วมือนี่โอ้
แน่นอน สีย้อม
แม่งกับปาก
สีย้อมไอ้เฮ็ดให้เลยมันถอนหันพริกตำลี
อยู่บ่นี่อยู่บ่นี่สิอยู่บ่นี่
เพื่ออยากได้สูตรนะเฮ้ย
สิอยู่บ่นี่มันสิบ่ขึ้นจักวันบ่นี่
บ่
เออกอดค้อนไว้กอดค้อนไว้
เอา ฟังไปเด้อกับแพงสูตรนี่
คมไว้
อีหลีเว้ย
เอาขึ้นแล้วว่ะ
เสียกูโลดกูอยากจะบอกอยู่
บ่บ่แน่นอนอีเฮ้ยสูตรนี้
นี่นะครับบรรยากาศ
ต่อไปกูมี
บ้านๆเขาอีนี้แต่ว่าอยากให้เห็นอยู่ตอน
ผู้เฮ็ดแก้ว
โอ้ยสูตรแก้วผมอย่าพึ่งเด้อเอาไว้ก่อน
ตอนตอนกลางวันครับผม มันเป็นอันไอ้น้ำธรรมชาติอยู่แถวนี้ครับผม
ลอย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟแง่ให้เบิ่งกันน่ะ
สุดยอดสุดยอด มันบ่เห็นดอกเฮ้ย
บ่เห็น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 
บ่เห็นบ่เอาสิครับไป
ได้การ
เป็นในของยิงสวนมามึงสิช่วย
มือใส่ลงเบิ่งเนาะ
เอาอยู่ดีมีแห้งครับผมพบกันไหมครับผมกับ
นะ ครับผมครับ
สวัสดีคร
ทีมงาน
ผมสวัสดีครับ
ับ
เอ้ยน่ารักจังเลยทุกคนครับผมสวัสดี
เอ้า
สุดยอดครับผมสุด
ครับ
นี่ไปแข่งเราพูดเดี๋ยวก็ได้
ยอดเลย โอ้
โอ้ทีมงานทีมงานแขววองอยู่นี่แหละครับผม
บ่แม่น ทีมงาน